วันนี้เราผมพามาดูหน้างานโครงการของผมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านหลังที่ 5 นะครับ บ้านหลังที่ 5 ของผม 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ หลังนี้กำหนดการส่งมอบเนี่ยก็คือสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เสร็จหรอกดูจากสภาพหน้างานแล้วนะครับ ภายนอกนะครับ ตอนนี้ทำรั้วกำแพงนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นรั้ว กำแพงสำเร็จนะครับ แต่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ก่ออิฐเอานะครับ ก่ออิฐเอา ถนนโครงการเราเนี่ยกว้าง 6 เมตรนะครับ ก็คือจากรั้วนู่นมาถึงรั้วกำแพงเนี่ย6 เมตรนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคานนะครับ คานเนี่ยก็คือเป็นคานคอดินของตัวกำแพงนะครับ กำแพงเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้เหล็กข้ออ้อย 12 เหมือนกับตัวบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหล็ก 9 มิลนะครับ บล็อกตัวนี้เราก็จะเอามาใช้ในการก่อกำแพงนะครับบล็อกช่องลมทำแล้วหน้าตาจะออกเป็นแบบนั้นนะครับตากล้องแพนไปดู นะครับ ถ้าทำแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่ครับหน้าตาของบล็อกช่องลมนะครับ และตัวบ้าน ตัวบ้านมาดูข้างในบ้านครับ เดินเข้ามาเลย บ้านเราตอนนี้ ก่ออิฐฉาบปูนเสร็จเรียบร้อยนะครับ งานก่อเนี่ยทุกวันนี้ก็ต้องให้โฟร์แมนเข้ามาจับว่าครับว่าได้ฉากได้เหลี่ยมได้นูนมันตรงมันเอียงไหมนะครับ เพราะว่าบริษัทมาตรวจบ้านเนี่ยหลังล่าสุด บอกว่ากำแพงไม่ได้ฉากนะครับกำแพงฉาบไม่ตรงนะครับ ก็เลยไปรื้อใหม่กันยกใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็เลยต้องเน้นนิดนึงนะครับ หลังนี้ก็จะเป็นหลังที่คืบหน้ามากที่สุดนะครับเนี่ยร่องเราผมใช้เป็นร่องสำเร็จนะครับ เพราะว่ากลัวว่าเวลาช่างเนี่ยกรีดร่องกลัวมันอาจจะแบบว่ากรีดไม่สม่ำเสมอหรือไม่เท่ากันนะครับ เสียมเนี่ยก็จะเป็นเสียมสำเร็จเหมือนกันนะครับ กันว่าจะทำไม่สวยนะครับ พอจับเสียมมากลัวไม่สวยดูเสานี้ อย่างเสานี้นะครับเนี่ยเราก็จะใช้เสียมสำเร็จนะครับเนี่ยมันก็จะได้สันได้แนวกันนะครับ ฉาบออกมามันก็จะสวยแต่ว่าผมก็ต้องไป skim coat อีกครั้งหนึ่งอยู่ดีนะครับ เพราะว่า บางทีมันยังไม่ค่อยเรียบเนียนเท่าไหร่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเสากำแพงนะครับ เนี่ยเราก็จะเตรียมเหล็กไว้นะครับ อันนี้อาจจะยังไม่ได้มัดเสานะครับ แล้วเราก็จะเอาคานใส่แล้วค่อยจะมัดเสานะครับ เราก็จะเตรียมพื้นที่ไว้ประมาณนี้นะครับ เราเข้าไปดูในบ้านกันนะครับโซนระเบียงเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ก็ ก่องานโชว์เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงบล็อกลมกั้นนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยงานฟงงานไฟเราก็เดินหมดแล้วนะครับ เตรียมที่จะปิดฝ้าแล้วนะครับ เพราะว่าผมจะให้ช่างฝ้าเนี่ยเข้ามาก่อนงาน skim coat เพราะว่าถ้า skim ไปแล้วขอบฝ้ามันจะไม่ค่อยสวยนะมันจะไม่ค่อยติดเรามาดูในบ้านกัน ด้านนี้จะเป็นห้องเก็บของนะครับจุดขายของเราก็คือมันจะมีห้องเก็บของภายนอกนะครับ เพราะว่าเวลามีลูกค้ามาดูผมก็จะพูดว่า อันนี้สามารถเก็บแบบ ของใช้ทางของเกษตร พวก จอบพวกเสียมเครื่องตัดหญ้าหรือว่าอุปกรณ์ซ่อมรถอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ห้องโถงใหญ่ของเรานะครับนี่กว้าง 8 เมตรเลยนะครับ ขนาดความกว้าง 8 เมตร และแนวเนี้ยน่าจะประมาณ 3.75 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับตอนนี้ฉาบเสร็จหมดแล้วนะครับเดินไฟเรียบร้อยนะครับเหลือแค่ ปิดฝ้าแล้วเราก็จะ skim coat ทาสีปูกระเบื้องเสร็จเราก็จะใส่หลอดไฟนะครับเดี๋ยวพามาดูห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำตัวนี้เราเลือก <laughs> กระเบื้องลายใหม่นะครับ ลายที่แบบว่าคิดว่ามันจะเป็นเทรนด์ในอนาคตนะครับ อันนี้คิดว่ามันจะเป็นเทรนด์ในอนาคตนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าสวยไม่สวยก็ นานาจิตตังนะครับแต่ว่า คิดว่ามันจะมานะครับในอนาคตลายแบบนี้นะอันนี้เราพูดมาก่อนการนะครับ แล้วก็แต่ละห้องก็ฉาบเสร็จเดินไฟเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่ก็ห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่เนี่ยมีห้องน้ำในตัวห้องนอนใหญ่ที่มาไลฟ์สดไปให้ดูรอบที่แล้วเนี่ยติดกระเบื้องไปได้3แผงนะครับรื้อออกใหม่หมดเลยเพราะว่าขอบมันไม่สวยนะครับมาดูแล้วเอ๊ะมันเป็นกระเบื้องซื้อจากอีกเจ้าหนึ่งนะครับก็เลยได้สั่งโฮมโปรมาใหม่นะครับสรุปก็คือที่ติดไปรื้อออกเลยนะครับมันก็เลยแบบเสียเวลาไปนะครับแทนที่จะแบบทำได้เยอะแล้วนะครับไหนจะต้องมาปูกระเบื้องรอบบ้านอีกนะครับก็คิดว่าสิ้นเดือนนี้ก็ไม่น่าจะทันนะครับดูสถานการณ์แล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูหลังอื่นกันบ้างนะครับหลังถัดมานะครับอันนี้หลังที่5นี่เป็นหลังที่6นะครับเดี๋ยวพาดูหน้าบ้านของหลัง5นิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะทาสีโชว์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นทาสีเทาโชว์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีติดบัวอะไรอีกนะครับเดี๋ยวเรา skim coat เสร็จเราก็จะติดบัวอีกรอบหนึ่งนะครับหรือเราอาจจะติดบัวก่อนก็ได้นะครับ ดูสถานการณ์ก่อนนะครับ นี่ด้านข้างนะครับด้านข้างของตัวบ้านบ้านเราเนี่ยจะได้แนวกว้างนะครับแต่ไม่ได้แนวลึกเท่าไหร่นะครับบ้านก็จะดูค่อนข้างแบบติดกำแพงนิดนึงนะครับแต่ว่าด้านข้างเนี่ยจะเหลือเยอะนะครับอย่างหลังนี้ก็จะเหลือด้านข้างเยอะนะครับจะไม่ได้มีปัญหากับพื้นที่ด้านข้างนะครับ หลังนี้ก็ฉาบได้เยอะนะครับหลังนี้ก็จะเป็นช่างอีกชุดหนึ่งฉาบหลังนี้งานฉาบก็จะเป็นช่างที่มาทำกำแพงนะครับเดี๋ยวผมพาให้ดูงานตรงท่อนิดนึงนะครับตรงท่อรางน้ำของเราเนี่ยเราก็จะเป็น ท่อซ่อนรางน้ำนะครับตรงนี้เราก็จะท่อซ่อนในเสาเลยตรงนี้ก็จะเป็นทีเด็ดของโครงการเรานะครับเพราะที่อื่นเขาไม่ค่อยทำกันนะครับที่อื่นก็คือถ้าแบบเป็นโรงรถซ่อนรางน้ำเขาจะเห็นท่อนะครับแต่ของเราคือเก็บท่อมิดชิดนะครับเห็นแต่แบบงานปูนงานบ้านสวยงามนะครับอันนี้ก็เป็นความละเอียดของพี่โฟร์แมนเรานะครับที่เขาเน้นย้ำนะครับก็ทำมาหลายๆหลังแหละตั้งแต่เฟส3เฟส4เฟส5ก็ทำมานะครับ ตรงนี้ก็ ถ้ารางน้ำรั่วเนี่ยก็อาจจะต้อง <laughs> รื้อกันยากนิดนึงนะครับเพราะท่อเราอะไรก็เก็บมิดชิดนะครับก็ service ค่อนข้างยากแต่เพื่อความสวยงามนะครับ <laughs> เราไม่เน้นใช้งานเราเน้นความสวยงามนะครับ หลังนี้ก็จะดูสะอาดสะอ้านมากกว่านะครับเพราะว่ายังไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับด้านในก็โล่งเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเสร็จทีหลังหลังนี้นะครับหลังนี้กุมภาหลังนี้น่าจะสิ้นเดือนมีนานะครับน่าจะใกล้เคียงกันนะครับเราก็ต้องรอหลังนู้นโอนแล้วก็เอาเงินมาต่อยอดหลังอื่นๆไปนะครับเราก็ มีศักยภาพทีละหลัง2หลัง3หลังเท่านั้นนะครับอาจจะไม่ได้แบบขึ้นพรึบทั้งโครงการเหมือนกับเจ้าอื่นเขานะครับเพราะว่า รอบที่แล้วรอบปีที่แล้วก็ได้เงินมาซื้อที่ดิน แล้วก็มีเงินมาสร้าง3หลังนะครับ ก็ยังไม่ได้แบบมีเงินสร้างรวดเดียวนะครับ ก็ เดี๋ยวรอขายหลังนี้เอาเงินมาต่อยอดหลังนั้นหลังนี้ไปนะครับ ตามศักยภาพของเรานะครับ อันนี้ก็พามาชมหน้างานของเราในวันนี้นะครับ ก็เป็นโครงการเล็กๆนะครับ ไม่ได้โครงการใหญ่อะไรมากมายนะครับ เหมาะสำหรับแบบคนเพิ่งเริ่มต้นทำแล้วกันนะครับ คนที่แบบ ทำเก่งแล้วเขาก็อาจจะไปจัดสรร20-30 หลัง คนที่แบบมีงบประมาณนะครับ เพราะว่าจัดสรรมันก็อาจจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างเยอะนะครับ กว่าจะได้โฉนดนะครับ ก็มีหลายเดือนนะครับ 6 เดือนนะครับ ต่ำๆถึงปีครึ่ง 2 ปีเลยก็ว่าไปนะครับ กว่าจะได้ขายได้โอนนะครับไหนต้องพัฒนาสาธารณูปโภค ต้องมีนั่นมีนี่ตามข้อกำหนดเขานะครับ แต่ถ้าเราทำไม่เกิน 9 หลัง เราก็ทำก๊อกๆแก๊กๆของเราไปนะครับทำทีละหลัง ทำทีละหลัง 2 หลังโอนไปนะครับ ไม่ได้มีข้อกำหนดว่าถนนต้อง 8 เมตร พื้นที่บ้านต้อง 50 ตารางวาขึ้นไป ถ้าเป็นบ้านเดี่ยว ถ้าเป็นบ้านแฝดกี่ตารางวา ถ้าเป็นทาวน์โฮมอะไรเงี้ย เขาก็จะกำหนดนะครับ แต่นี้ของเราไม่ได้มีกำหนดนะครับ อยากทำอะไรขายก็ทำเลยนะครับ เพราะว่าเรา แบ่งน้อยกว่า 9 แปลงนะครับ ไม่ได้เข้าจัดสรรนะ อันนี้ตัวพื้นที่ในโครงการมี 8 แปลงนะครับ แล้วก็พื้นที่ถนน 1 เป็น 9 นะครับ ก็จะ อยู่ในข้อกำหนดพอดีนะครับ ยังไม่ได้เข้าเกณฑ์ถึงขั้นจัดสรรนะครับ เราก็ขายทีละหลัง 2 หลังไปนะครับ มันก็เหมาะสำหรับมือใหม่คนเพิ่งเริ่มต้นนะครับ แต่ผมเองก็ไม่ใช่มือใหม่หรอก แต่แนวทางผมก็คือแบบนี้นะครับ ทำตามงบประมาณไปเรื่อยๆนะครับ คนที่เริ่มต้นทำใหม่ผมก็แนะนำนี่แหละครับ เริ่มต้นทีละหลัง 2 หลังไปนะครับ ไม่เกิน 8-9 หลังลองทำดูก่อนนะครับ ทำเก่งค่อยไปจัดสรรนะครับ บางคนกระโดดไปจัดสรรเลย โครงการแรกไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ อาจจะพอเราทำไม่สนุกทำแล้วเครียดเราก็จะไม่อยากทำนะครับ ทีนี้ทำไปเรื่อยๆนะครับ ช่างก็มีงานทำเรื่อยๆ เราก็ ไม่ได้เครียดไม่ได้หนักมากนะครับ เพราะไม่ได้ใช้เงินมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางเทคนิคการดำเนินการของผมนะ ใครสนใจอยากแบบ ให้ดูคลิปของผมบ่อยแล้วอยากไปลงมือทำบ้างอยากสร้างบ้านขายบ้างก็ถ้าอยากเรียนรู้ด้วยกันก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ มันก็จะไปโผล่ที่ Facebook ของผมตรงนี้นะครับ ก็จะ มีคอร์สเรียนนะครับ ก็สอบถามทางแอดมินได้นะครับ ว่าเรียนเกี่ยวกับอะไรนะครับ ซึ่งคุ้มค่าแน่นอนนะครับ เรียนคอร์สเดียว จบออกไปสร้างบ้านขายได้เลยนะครับ เป็นคอร์สออนไลน์คุณจะดูเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็จะมีไลน์กลุ่มนะครับ ไว้ให้สอบถามด้วยนะครับ คนในกลุ่มก็พูดกันทั้งวี่ทั้งวันนะครับ ใครสงสัยอะไรก็จะมีเพื่อนช่วยตอบนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มนะครับ อย่างภาพที่ผมอัพในเพจของผมไปเรื่อยๆว่าเอ้ยผลงานลูกศิษย์คนนั้นคนนี้นะครับ มันก็เกิดจากการที่แบบคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันเป้าหมายเดียวกันแล้วมาอยู่ในพื้นที่เดียวกัน เวลาอวดผลงานไปคนที่แบบยังไม่มีผลงานก็จะเอ้ยต้องกระตือรือร้นแล้วต้องมีผลงานแล้วหรือสงสัยอะไรก็ถามมันก็มีคนช่วยตอบนะครับพอเราอยู่ใน องค์กรเดียวกันอยู่ในคนที่มีเป้าหมายเดียวกันมันก็จะช่วยดึงกันไปนะครับมันก็จะช่วยให้เราไม่ท้อไม่แท้แล้วก็มีไฟอยู่ตลอดนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆของนักเรียนผมนะที่เอามาแชร์ให้ฟังแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จนะมันก็อยู่ที่ว่าเราจะไปลงมือทำด้วยถ้าเรียนแล้วไม่ทำก็เสียเงินทิ้งเปล่าๆแต่ถ้าเรียนแล้วไปทำต่อยอด เห็นไหมบางคน ก็มีโครงการจัดทรงจัดสรร10 20 หลัง 50 หลังไปนะครับ แต่บางคนก็ยังไม่มีอะไรเลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เรียนแล้วถ้ายังไม่ทำก็ ลองมาตั้งใจอีกสักครั้งหนึ่งดูซิไปย้อนดูคลิปอีกทีซินะครับ จะได้มี วิธีการกำลังใจเพิ่มมาอีกครั้งหนึ่งส่วนคนที่ยังไม่ได้เรียนถ้ายังอยากเพิ่มพูนความรู้อยากเพิ่มความมั่นใจก่อนไปลงมือทำก็ไปเรียนรู้ด้วยกันได้นะครับ ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วไปสอบถามแอดมินนะครับแล้วแอดมินจะ ให้ข้อมูลแล้วก็แนะนำในเรื่องต่างๆนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันที่พามาดูหน้างาน ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมนะครับ กด ติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้า กดแชร์ให้ด้วยยิ่งดีเลยนะครับ แต่อยากให้กดติดตามกันไว้หน่อยนะ เพราะว่ายอดติดตามไม่ขึ้นเลยอยู่ 40,000 เนี่ยมาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ